ขอจับได้บ่
นะได้
ขออนุญาตท่านแล้วนะครับ ในการขอสัมผัสในการขอจับพระไตรปิฎกทั้งหมดนะฮะสวรรณเขตเรามีสามไหว้พระธาตุอิงฮัง ที่สองคือพระธาตุโผนอันที่สามคือหอพระไตรปิฎกแห่งนี้ เราจะเห็นว่านี่คือหน้าปกเลย และนี่คือเนื้อในทั้งหมดในแต่ละหน้าเลย
อ่า แม่นแม่น
และนี่คือปกหลังเลยสมัยก่อนนี่
ปกหลัง ตกมาระยะหนึ่งแล้วมันก็เป้เพได้
แล้วทำไมถึงได้สร้างในน้ำล่ะ
พวกรัฐบาลไทยเพิ่นก็แม่นคือกันกับอันน่ะพระเทพไปแล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็มีเงินก้อนหนึ่งอ่าเพิ่นได้มาพัวพันติดต่อกับรัฐบาลลาวของพวกเฮาแล้วก็ปัวแปลงใหม่
อ๋อ กรมสมเด็จพระเทพได้เสด็จมาแล้วก็ได้มาทำนุบำรุงซ่อมแซม
แม่น
สบายดี
เออเอาสบายด
โดยสวัสดีครับ
ี
วันนี้ผมมาเจอตัวจริงๆเลยนะ ที่หอพระไตรนี่นะฮะ ที่นี่พี่ก็จะถูกเรียกว่าศิลวัตรแต่ถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ยเราจะเรียกว่ามัคคทายกผู้ดูแลกิจการวัด แต่วันนี้อยากให้พี่แนะนำเลยว่า หอพระไตรความเป็นมาเนี่ยเป็นมายังไงครับพี่
ถือว่าศิลวัตรลุงจันทร์ผงประจำอยู่ในวัดวาอารามนี้นำพาออกเป็นญาติโยมญาติพี่น้องพร้อมทั้งลูกหลานผู้อยู่ใกล้และผู้อยู่ไกลมาท่องเที่ยวมาตักน้ำทำบุญ
อืม
ว่าซะ
อืม
หอไตรปิฎกนี่สร้างขึ้นมาอยู่ในศตวรรษที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะ
แม่น
อ่าศตวรรษที่สิบเจ็ดโดย
สมัยเจ้าสุริยวงศา
โดย
เอ่อเป็นผู้นำพาแต่คราวนั้นและผู้นำพาสร้างในแม่นยฐานลักคำพา
อืม
ยฐานลักคำพานี่เพิ่นบวชอยู่ในวัดนี้อ่าเพิ่นบวชอยู่ในวัดนี่แหละเพิ่นไปเรียนอยู่เมืองไทย
อืมนี่เมื่อกี้ผมอ่านตรงนั้นคือเรียนเมืองไทยที่อยุธยาด้วย
อ่า แม่น
อ่า
อ่าเมืองไทยอยุธยาเพิ่นไปเรียนอยู่พุ่นมานี่เพิ่นได้เรียนจบมาแต่พุ่นแล้วเพิ่นจึงได้พากันมาอ่ามาตั้งตั้งหอขวางอยู่นี่
อืม
อ่าตั้งหอขวางหอลอยแล้วมาเผื่อว่าคันว่าเบื้องนั้นก็ว่าเป็นตั้งโรงเรียนก็แม่นนะ
แม่นโรงเรียน
เออแล้วพากันมีลูกเต้าศิษย์โยมหลายคนมาแต่เมืองลาวเมืองไทยก็หลายเออมามาเรียนมาหามาเรียนอยู่นี่เป็นตั้ง
อืม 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 อืม
สองสามร้อยพุ่นแหละว่าซั่นซะ
อืม
มาเรียนนี่แหละเพิ่นก็ได้ศึกษาศิษย์สอนว่าซั่นซะเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาธรรมเป็นภาษาขอม
อย่างนี้เรียกว่าโรงเรียนสงฆ์ได้ปะ
แม่น
เป็นโรงเรียนสงฆ์นะ
เป็นโรงเรียนสงฆ์
ศึกษาทางด้านภาษาบาลีภาษาธรรมภาษาขอมอ่าโดย
แม่น เออแต่คราวนั้น
อ่าอ่า
มานี่ล่ะมาเรียนได้หลายแหละบาดนี้เนาะก่อนเพิ่นสิได้มีคนมาบวชอยู่ในวัดนี้แต่ก่อนนั้นซิมมันก็บ่ใหญ่ซิมมันก็น้อยเวลาเพิ่นบวชมันคนครูบาอาจารย์น่ะหลาย
อืม อืม อืม
เวลาเขาบวชแล้วมันละมึนเรือซิมเพิ่นละสมโพธิแผ่นวัดนี่เป็นแผ่นซิม
อืม
บัดนี้เพิ่นยอมสมโพธิแผ่นวัดนี่เป็นแผ่นซิมแล้วจังว่าถือเกิบเข้าบ่ได้
อื
เพิ่นจึงเอิ้นว่ามหาพุทธสิมมา
ม อืม
บ่อนอื่นน่ะมีแต่สมโพธิแต่แผ่นซิมหัน
โดย
อันละเป็นพุทธสิมมา
อืม
อันนี้เป็นมหาพุทธสิมมาถือว่า
อืม
อยู่ในวัดนี่ถือเกิบเข้าบ่ได้และได้ปลดเกิบถือได้แต่ครูบาอาจารย์
มิน่าล่ะ เข้ามาถึงเนี่ยทุกคนต้องปลดเกิบเด้ปลดรองเท้านะฮะ
แม่นต้องปลดเกิบ
ทุกคนตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเข้ามาถึงในวัดแล้วต้องปลดนะ
แม่นแม่นแม่น
ตั้งแต่ทางประตูทางเข้าข้างหน้าเลย
เจ้าลูกหลานก็ได้สืบๆต่อกันมา
อืม
เวลาเพิ่นได้ศิษย์สอนผู้ใดได้เฮียนเฮียนเก่งเฮียนได้แล้วก็ได้อ่าจดหนังเสียนหนังสือเมียนได้อย่างหลวงหลายเราบ่มีบ่อนเมียนเพิ่นจังได้ผู้บูรณะอ่าสร้างหอไตรขึ้นตกมาระยะหนึ่งแล้วมันก็เป้เพได้มันเป้เพมันเซ่หลายแล้วบัดนี้
อืม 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 โดย
ผู้นี้พวกรัฐบาลไทยเพิ่นก็แม่นคือกันกับอันน่ะพระเทพไปแล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็มีเงินก้อนหนึ่งอ่าเพิ่นได้มาพัวพันติดต่อกับรัฐบาลลาวของพวกเฮาแล้วก็มาลงทุนปัวแปลงใหม่
อ๋อ พระเทพได้เสด็จมา
ในศตวรรษที่สิบเก้า
อ๋อ กรมเสด็จพระเทพได้เสด็จมาแล้วก็ได้มาทำนุบำรุงซ่อมแซม
แม่น อ่า
อันนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ่าเป็นมูลค่าอยู่หนึ่งล้านบาทพุ่นนะเออเพิ่นมาบูรณะให้ได้หอไตรนี่นะอ่ามันยังอ่ะเพิ่นน่ะบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่
อ๋อ อือฮึ
แต่ว่าเสากะเพิ่นถ่ายใหม่ออกเบิดตัวใดมันมันมันหักมันมันโกนมันนั่นน่ะนะ
มันหัก โดย
เออเพิ่นได้ถ่ายใหม่ออกเบิด
อ๋อ บาง บางเสายังเป็นของเก่าอยู่
มีแต่แต่ เออ
บางเสาเป็นของใหม่เด้
แม่น
อ่า พอยัง ยังพอเห็นสีได้ว่าเป็นเสาใหม่เสาเก่า
แม่น
โดย แล้วทำไมถึงได้สร้างในน้ำล่ะ
ก่อนเพิ่นสิสร้างในน้ำนี่เพิ่นก็ว่าบูรณะหนังเสียหนังสือเมียนเพื่อว่าหนึ่งมากั้นปวกสองมาแล้วก็กั้นไผไหมเพราะว่าน้องน้ำจันเนี่ยมันแต่เก่ามันน้องมันมันมันฮอดพี่ใด
อืม อ๋อ โดย
น้องใด
โดย
มันบ่ได้ติดจอดกันกับอันหอไตมันเป็นน้องอยู่อ่าผู้ข้าเองก็ได้บวชบวชอยู่นี่นี่แต่ข้าวนั่นก็ยังเห็นอยู่น้องมันขอบเขตน้องอันนี้เพิ่นคูนเข้ามาเนาะนี่
อืม โดย อืม อืมอืม
เพิ่นคูนเข้ามาใหม่คูนมามามันคุ้งวางหันมันเป็นน้องเขตคุ้งเขตน้อง
อืมอืม อื
อ่า
ม
เพื่อกันปวกกันหนู
กันปลวก กันหนูอ๋อ
เอ่อกันหนูกันไผ่นี่แหละพุงไผ่นี่แหละ
อ๋อ
บัด
ผมก็เข้าใจนึกว่าสร้างเพื่อความสวยงามเป็นศาลาริมน้ำอยู่กลางน้ำที่ไหนได้ไม่ใช่เลย เป็นภูมิชาวบ้านของสมัยก่อนที่อยากจะรักษาหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยเอาไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลาน ทำยังไงเพื่อไม่ให้ถูกทำลาย
จ้าจ้า
จากหนูจากปลวกจากมด
เจ้า
เพราะว่า อยู่ในน้ำเนี่ยพวกสัตว์พวกนี้จะไปไม่ถึง
เจ้า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ให้ไฟไหม้
แม่น
เพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำ
อ่า
อ๋อก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นแบบพงย่งพงหญ้าถ้าไฟไหม้ขึ้นมาก็จะติดลามกันหมดเลย
แม่น
อ๋อนี่เองอย่างนี้นี่เอง อ๋อโดย
แต่ระยะหนึ่งก็มีศึกสงครามเนาะ มาแล้วทิ่มระเบิดเด้
อื
ทิ่มระเบิดเนี่ยมันก็ตกอยู่ในหนองนี่ก็มีลูกระเบิดได้
ม โดย
ก็มันบ่แตกได้แปดลูกมันตกอยู่ในนี้
อ่า ตกลงมาตรงนี้
เออ
แปดลูกประแตก
อ่าแปดลูกแล้วตกอยู่ทั้งขอบเขตหันแตกเบิดอยู่ในนี่แล้วมันบ่แตก
อืม
อ่า
อืมอืมอืม
แล้วบ้านนี่ทางบ้านนี่ถือไฟไหม้เบิด
อ่า
บ้านไหนไฟไหม้เบิดเลย
เมื่อกี้ที่เราไปมานะคือที่บ้านตะแหลวที่วัดตะแหลวนะเมืองจำพรก็คือเมืองนี้แหละ
อ่าแม่นแล้ว แม่นแล้ว
ที่นี่ที่ตั้งก็คือเมืองจำพรเหมือนกันที่นั่นก็โดนเหมือนกันโดนลูกระเบิดเข้าไปยิงเข้าไปทั้งหมดเกิดไฟไหม้สามร้อยกว่าครอบครัวเหลือแค่สิบครอบครัวที่นี่ก็เหมือนกันบ้านนี้ก็เหมือนกันก็โดนไฟไหม้เหมือนกันลักษณะเดียวกันแต่
แม่น
หอพระไตรตัวนี้ก็ยังคงอยู่คล้ายๆกับที่วัดตะแหลวเลยที่นี่ก็เป็นลักษณะเหมือนกันเลยนะฮะว่าภัยสงครามก็ทำให้ บ้านเรือนเราพังทลายเนาะแต่ขณะเดียวกัน
เจ้าเจ้าเจ้า
เอ่อ เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยยังคงอยู่
สัก แม่น แม่นศักดิ์สิทธิ์
เนาะ
อ่าเป็นงานคืออ่าเป็นอันศักดิ์สิทธิ์เหรอ
โดย
แต่ว่าลูกระเบิดมันตกมานี่ก็หลายหลายลูกแต่ว่ามันบ่แตก
อ่า อ่า
ตอนนั้นจรวดยนต์เพิ่นนานทีมลงมาเด้แต่ข่าวสงครามแต่ข่าวนั้นเนาะ
โดย อ่า โดย ที่เราเห็นอยู่นี่นั่นคือผ้าห่อพระไตรปิฎกหนังสือหนังสือไตรปิฎกทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
แม่น หนังสือเฮาอ่าอยู่ในนี่ล่ะมีเพิ่นจัดเปลี่ยน ที่ว่าหนังสือที่นอกธรรมลางเทื่อเพิ่นเพิ่นจัดเมียนต่างหากนะอยู่อยู่ตู้ตัวนึงเพราะว่าตู้อยู่ในหัวใจมีห้าตู้เด้ แต่ในสามตู้นี่เป็นหนังสือที่
อ่า
มันถือกับวัฒนธรรมเพิ่นที่ได้อันนั้นเพิ่นมาเก็บกำเมียนอยู่ในนี้
อืม
มีสามร้อยป้ายได้สามร้อยเท่าใดละ
อืม
สามร้อยสิบเก้าบ่
ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
ผู้ เออ นะ
ใช่ไหมฮะข้างในหอเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นเก็บใส่ห่อนี่เพื่อรักษา
อื มรักษาไว้
อ่า
เขาจับได้บ่
นะได้ จับก็ได้
เขาจับได้
เออเออเออ
ขออนุญาตท่านแล้วนะครับในการขอสัมผัสในการขอจับนะหนังสือใบลานซึ่งเราจะเห็นว่าในห่อผ้าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหนังสือใบลานทั้งมันจะเป็นพระไตรปิฎกทั้งหมดนะที่เล่าเกี่ยวกับเรื่อง หลักธรรมคำสอนคำบาลีสันสกฤตทางด้านหนังสืออย่างที่ท่านบอกก็คือกุศโลบายวิธีการปฏิบัติหรือประวัติที่พระเจ้าจารึกเอาไว้ในสมัยก่อนนะ อื เดาว่าถ้าหลักวิธีการนี้สมัยก่อนอาจจะไม่มีกระดาษหรือเปล่า
แม่น
นะฮะทุกคนเนี่ยบ่มีกระดาษเราก็จะบันทึกไว้ในใบลาน
เออหนังสือใบลาน เออ อ่าใบลาน
อืม
เพิ่นเขียนขีด
ซึ่งยังชัดเจนอยู่เลยนะ
อ่านได้อยู่บ่เพิ่นอ่านได้บ่เขาสิอ่านได้แหละเนาะ
เป็นอักษรธรรม
เออเป็นอักษรธรรม
อืม
มันมีตัวธรรมตัวธรรมตัวบาลีตัวขอม
อันนี้ถือว่าเป็นบางส่วนนะที่เอาออกมาโชว์นะฮะแต่ข้างในเนี่ย
แม่น
อ่า
อันนี้แม่นยฐานใหญ่ยฐานลักกำพร้าผู้นำพาสร้างหัวไตละ ผู้ของเพิ่น
อืม คนนี้เองย่าท่านลักคำพา
อ่า
อ่าที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้พี่ท่านได้เล่าให้ฟัง
ฐานลักกำ
ว่า ได้ไปเรียนที่เมืองไทยประเทศไทยที่อยุธยาเป็นเวลาเจ็ดปีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาแล้วก็สร้างสำนักสงฆ์โรงเรียนสงฆ์
จ้า แม่น แม่น จ้า แม่นแม่น
เนาะแล้วก็ให้ทุกคนมาเรียนกันที่นี่ก็เรียนกันไปจนกระทั่ง
จ้า
สอนหลักธรรมคำสอนสอนภาษาสอนภาษาธรรม
จ้า
เนาะ
แม่น
ทางด้านพระสงฆ์เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าแต่ละคนก็ณช่วงนั้นก็มา จะเรียกว่าอะไรมาเขียนประวัติ
จ้า
หลักธรรมคำสอน
แม่น
บันทึกกันไว้
แม่น
อ๋อแล้วเสร็จเรียบร้อยก็เลยมาสร้างหอพระไตรเพื่อเก็บหลักธรรมคำสอนนั่นแหละ
แม่นล่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ที่นี่นี่มีวันฉลองไหมครับ
เป็นเดือนสี่เพ็ง
เดือนสี่เพ็งเดือนสี่เพ็งก็น่าจะเป็นเดือนมีนานะเดือนสามปัจจุบัน
แม่น แม่นแปลว่าเดือนสี่เพ็งเดือนสี่ลาวเฮาแล้วก็มื้อเพ็งมื้อสิบห้าค่ำเป็นมื้อแห่หนังสือผูกใบลาน
โดย อ๋อ
เออแม่น
ก็จะเอาออกไปหรือเปล่า
เอาออกแล้วเอาออกเบิดสามตัว
อ๋อออกหมดเลยสามตู้เอาออกไปไว้ข้างนอกเลย
อ่า เอาออกไปเออแม่น
อ๋อ
ออกไปแห่แห่อยู่ในหอบซิมกับหอแจกนี่แหละ
อ๋อ
อ่า
ก็ต้องแกะหมดเลยแล้วออกไปข้างนอกหมดเลยแล้วให้ไปหากัน
แม่น แม่น อ่า
นี่ไงคุณ อยากให้มาดูนี่เลย เมื่อกี้เราเห็นเป็นใบๆใช่ไหม นี่ไงหนังสือเลย เราจะเห็นว่านี่คือหน้าปกเลยและนี่คือเนื้อในทั้งหมดในแต่ละหน้าเลย
อ่า แม่นแม่น
และนี่คือปกหลังเลยสมัยก่อนนี่การเปิดก็คือเปิดออกมาแล้วดูทีละบรรทัดบรรทัดดูแต่ละใบแต่ละใบ
ปกหลัง เออ
จนกระทั่งจบ อืม อันนี้ ขอดูได้ไหมครับ
ได้
ได้เหรอ
ได้ได้
ผมขอเลยนะอนุญาต
อ่าจ้ะอ๋อลงมาดูรถ อ่า
โห
อ่าอันนั้น
ลวดลายหน้าปกของหนังสืออะสมัยก่อนที่จะต้องแบบว่าบันทึกจารึกเอาไว้
แผน
แล้วเวลาเราจะอ่านเราก็จะเปิดอ่านอย่างนี้
อันนี้เป็นภาษาลาว
นี่ภาษาลาว
อ่าเป็นภาษาลาวบ่แม่นภาษาธรรมตัวนี้ตัวธรรม
อืม
มันเป็นตัวลาวเป็นตัวลาวโบราณ
เป็นลาวโบราณนะ
อ่า
โอ้
ตัวลาวโบราณ
แล้วเราก็จะเปิดดูอย่างนี้
อืมแม่นละ
อ่านนี้เราจะเห็นว่าการบันทึกเนี่ยเขียนไปทางด้านขวาแล้วก็ไล่ลงมาจากบนลงล่าง แล้วเราก็จะเปิดหน้าต่อไป อ๋อ คุณ การจารึกนี่จะต้องแบบมีความเพียรพยายามมากนะฮะ เพราะสมัยก่อนเราไม่มีกระดาษ
แม่นบ่มีกระดาษ
แล้วทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยหนึ่งเล่ม หนึ่งเล่มในการเรียนรู้และทุกคนต้องมาเรียนรู้ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยในหอพระไตรปิฎกเรามีหนังสือไตรปิฎกเนี่ยอยู่ร่วมเป็นร้อยๆเล่มเลย แล้วเขาก็จะเอาออกมาเพื่อทำการเฉลิมฉลองในเดือนสี่เพ็ง
เออแม่น
นะ
มันสีเพ่งนั่นแหละ
เดือนสี่เพ็งเราจะเหมือนประมาณว่าเป็นเดือนเดือนธรรมแล้วกัน ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเดือนปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่เดือนมีนาคม อ่า นักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาเนี่ย สวรรณเขตเรามีสามไหว้ ที่นี่หอพระไตรปิฎกหนึ่งในสามไหว้ นั่นคืออันหนึ่งก็คือพระธาตุอิงฮัง ที่สองคือพระธาตุโผน อันที่สามคือหอพระไตรปิฎกแห่งนี้ และจะฉลองวันที่ สามสิบสาม คือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เดือนสาม เดือนมีนาคมครับ มาดูความมหัศจรรย์ มาดูสวรรค์ณที่แห่งนี้ สวรรณเขตจริงๆครับ เรา <laughs> เข้าใจหลายๆเลยขอบใจท่าน
อ่าขอบใจขอบใจ
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้จับ <laughs> ให้ชม
จ้ะจ้ะ